สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ ห้าร้อยสี่สิบสาม ล่องน้ำลึกทะเลน้ำพุโลหิต อ้าวทำไมเจ้าเองก็รู้ประวัติศาสตร์ช่วงนั้นล่ะ จางลั่วเฉินรู้สึกประหลาดใจและจ้องไปที่ทูตดาราเฉิงเย่อย่างคาดไม่ถึงว่านางจะมีความรู้กว้างขวางอย่างนี้ได้ยังไงนั่นก็ผ่านไปแล้วถึงแปดร้อยปีและทุกอย่างก็ลบเลือนไปตามกาลเวลาคนและเรื่องต่างๆก็ถูกลืมเลือนลูกจักรพรรดิหมิงไม่ใช่ยอดฝีมือที่ยอดเยี่ยมอะไรขนาดนั้น แค่อัจฉริยะอายุน้อยที่อายุไม่ถึงยี่สิบปีคนหนึ่งเท่านั้นนอกจากคนที่สนใจประวัติศาสตร์ช่วงนั้นมากจริงๆเท่านั้น ไม่งั้นไม่มีทางที่จะรู้ได้ว่าลูกของจักรพรรดิหมิงมีชื่อว่าจางลั่วเฉิน ดาราเฉิงเย่เห็นท่าทีของจางลั่วเฉินก็ยิ่งมั่นใจในความคาดเดาของตัวเองขึ้นไปอีกจากนั้นก็รีบกล่าวมาว่า หรือว่า คุณชายจะมีความเกี่ยวข้องกับรัชทายาทของจักรพรรดิหมิงเมื่อแปดร้อยปีก่อนกว่านั้นกัน รัชทายาทของจักรพรรดิหมิงที่ว่า แน่นอนว่าก็ต้องหมายถึงจางลั่วเฉิน เดิมไม่ว่ายังไงทุตราเฉิงเย่ก็ไม่มีทางเชื่อว่าจางลั่วเฉินจะมีความเกี่ยวข้องอะไรกับคนคนนั้นเมื่อแปดร้อยปีก่อนได้ แต่ว่าตอนที่นางคิดไม่ถึงว่าจางลั่วเฉินสามารถควบคุมพลังมิติได้ในใจก็เกิดความคิดประหลาดอย่างหนึ่งขึ้นมา หากว่าเขาคือคนคนนั้นเมื่อแปดร้อยปีก่อนจริงๆล่ะ ลูกชายของจักรพรรดิเชียวนะ หากว่าจางลั่วเฉินคือคนเมื่อแปดร้อยปีก่อนคนนั้นจริงๆถ้าอย่างนั้นไม่ว่ายังไงนางก็ต้องซื่อสัตย์และจงรักภักดีกับเขาอย่างแน่นอน เพราะว่าตระกูลของทุตราเฉิงเย่เคยเป็นขุนนางในราชสำนักของประเทศศูนย์กลางเซิ่งหมิงมาก่อนบรรพบุรุษของตระกูลนางเคยเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ของประเทศศูนย์กลางเซิ่งหมิง มีอำนาจเหนือทุกคนเป็นรองเพียงแค่คนเพียงคนเดียวเท่านั้น เพียงแต่ว่าตระกูลของนางโชคร้ายเหมือนกับหมู่บ้านตระกูลเซียนหัว ทำให้ได้แต่ต้องเข้ากับเมืองเฮย แน่นอนว่าจางลั่วเฉินไม่มีทางเอาความลับของตัวเองมาบอกกับทุตราเฉิงเย่แน่ และเขาก็กล่าวออกไปว่าจะเป็นไปได้ยังไงล่ะข้าก็แค่บังเอิญมีชื่อเดียวกับเขาเท่านั้นแหละพอพูดจบจางลั่วเฉินก็โดดกลับไปที่เศษเรืออีกครั้ง แววตาของทุตราเฉิงเย่ปรากฏความผิดหวังออกมานางส่ายหัวแล้วถอนหายใจ ประเทศศูนย์กลางเซิ่งหมิงล่มสลายไปแล้ว ก็คงมีแต่บรรดาบรรพบุรุษเท่านั้นแหละที่ยังไม่ยอมลืมและยังอาวรณ์อยู่เขาจะเป็นรัชทายาทของจักรพรรดิหมิงได้ยังไง ไม่ใช่สิตอนนั้น รัชทายาทของจักรพรรดิหมิงเองก็เป็นอัจฉริยะที่เป็นอันดับที่หนึ่งของรายชื่อขั้นสวรรค์และตอนนี้จางลั่วเฉินเองก็เป็นอันดับหนึ่งของรายชื่อขั้นสวรรค์ จางลั่วเฉินทั้งสองไปถึงอันดับหนึ่งของรายชื่อขั้นสวรรค์กันทั้งคู่ นี่มันจะไม่บังเอิญเกินไปหน่อยเหรอนอกจากนี้ก็ยังเห็นชัดๆอยู่แล้วว่าฮั่วอู่กับฮั่วกวางอยากจะฆ่าเขาและยังเอาของล้ำค่าของเขาไปแต่ว่าเขากลับตอบกลับด้วยศีลธรรมแทนนี่มันไม่ใช่นิสัยของเขาเลย ทูตดาราเฉิงเย่หมุนตัวกลับไปจ้องที่จางลั่วเฉินอย่างลึกล้ำในใจก็มีสังหรณ์ที่รุนแรงขึ้นมาว่า หรือว่าจางลั่วเฉินจะมีความลับที่บอกใครไม่ได้เกี่ยวกับรัชทายาทของจักรพรรดิหมิงเมื่อแปดร้อยปีก่อน ทูตดาราเฉิงเยี่ยนตัดสินใจในใจว่าจะต้องตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียด เศษเรือมุ่งไปข้างหน้าแต่ว่าในใจของจางลั่วเฉินกลับไม่สามารถสงบลงได้ในใจก็แอบคิดว่าแต่ทูตดาราเฉิงเยี่ยก็ยังสงสัยเลยและบรรดาคนเมื่อตอนนั้นหากว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่จะไม่สงสัยได้ยังไง ชื่อเหยาเจ้ารู้หรือยังว่าข้าได้กลับมาแล้ว จางลั่วเฉินรู้ว่าต่อไปเขาจะต้องไปเจอกับอันตรายและความท้าทายที่มากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่ายังไงเขาก็ต้องรีบเลื่อนไปขั้นมังกรมัจฉาให้เร็วที่สุด มีแต่ไปถึงขั้นมังกรมัจฉาแล้วเท่านั้นเขาถึงจะมีกำลังพอที่จะปกป้องตัวเองได้ ไม่อย่างนั้นหากว่าฉือเหยาส่งคนมาจับเขาก็จะไม่มีแม้แต่แรงที่จะตอบโต้เลย ขั้นมังกรมัจฉา จางลั่วเฉินกำหมัดแน่นจนนิ้วดังขึ้นมาแววตาก็มั่นคงแน่วแน่ยิ่งขึ้น พวกเขาอยู่ในทะเลมานานถึงเจ็ดวันเจ็ดวันนี้พวกจางลั่วเฉินทั้งสี่คนไปพบกับปลาชื่อหลูและงูเหลือมเมคาแดงนับไม่ถ้วน ผ่านการต่อสู้ที่เลวร้ายมากกว่าสิบครั้ง ในนั้นมีอยู่ครั้งหนึ่งที่มีปลาชื่อหลูปรากฏออกมามากถึงเจ็ดสิบกว่าตัว ต่อให้ความสามารถของทั้งสี่คนแข็งแกร่งมากแต่ว่าก็ยังต้องต่อสู้ยาวนานถึงหนึ่งวันหนึ่งคืนเต็มๆถึงจะสามารถทำให้ปลาชื่อหลูฝูงนั้นถอยไปได้ แน่นอนว่าเจ็ดวันนี้จางลั่วเฉินเองก็ได้รับมากมายเขาสะสมแต้มผลงานกองทัพได้หลายล้านแต้ม เข้าใกล้กับขั้นระดับของขั้นสวรรค์เข้าไปอีกก้าว จริงๆแล้วค่าประชากรสัตว์มากขนาดนี้จางลั่วเฉินเองก็ไม่แน่ใจว่าเก็บแต้มสะสมผลงานกองทัพไปเท่าไหร่หากว่ายังไม่สามารถทำให้เหล่าเทพมาร่วมยินดีได้ก็หมายความว่าแต้มสะสมผลงานกองทัพของเขายังไม่ถึงสามสิบล้านแต้ม จะต้องสู้ต่อไป มาที่โลกส้นอู่หลายเดือนนี้การฝึกฝนของจางลั่วเฉินเพิ่มขึ้นไปไม่มากแต่ว่าความสามารถและประสบการณ์ในการต่อสู้ของเขากลับเกินกว่าเดิมไปมากเขาคล่องตัวมากขึ้นโหดเหี้ยมมากขึ้นใจเย็นมากขึ้นและรู้จักเก็บงำ ทุตลาเฉิงเยี่ยนั่งอยู่บนเศษเรือมือทั้งสองประกบเข้าด้วยกันทำให้เห็นว่าผิวที่โผล่ออกมาด้านนอกของนางเป็นประกายลีบไปรับราวกับกระเบื้องเคลือบมัน กำลังแผ่แสงสว่างของพระจันทร์ออกมา แสงพระจันทร์นั้นกลายเป็นวงกลมสีขาวหุ้มร่างของนางเอาไว้ตรงกลาง มองจากที่ไกลแสงพระจันทร์นั้นราวกับเป็นพระจันทร์ดวงหนึ่งที่ลอยอยู่กลางทะเล หลอมรวมไข่มุกงูเข้าไปแล้วถึงหกเมตรการฝึกฝนของนางในที่สุดก็เลื่อนขั้นอีกครั้งและมาถึงขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่สามของขั้นมังกรมัจฉาหลอมกระดูกกลายเป็นหยก นอกจากทุตราเฉียงเยี่ยแล้วการฝึกฝนของฮวงเยียนเฉินเองก็ก้าวหน้าไปไม่น้อยพอฮวงเยียนเฉินเลื่อนมาถึงขั้นมังกรมัจฉาแล้วนางก็ทิ้งคัมภีร์ฝึกฝนอันเก่าไปเพื่อเปลี่ยนมาฝึกฝนคัมภีร์เซียนส้นอู่แทนฮวงเยียนเฉินได้หลอมรวมปานส้นอู่ไปหมดแล้ว และยังสามารถฝึกฝนคัมภีร์เซียนส้นอู่ไปได้ถึงขั้นที่สามแล้วด้วย ถึงแม้ว่านางจะยังห่างกับขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่สามของขั้นมังกรมัจฉาอีกไกลแต่ว่าก็แข็งแกร่งกว่าแต่ก่อนหลายเท่าแล้ว จางลั่วเฉินยืนอยู่ข้างกายฮวงเยียนเฉินแล้วถามว่า ศิษย์พี่หญิงเป็นยังไงบ้าง ฮวงเยียนเฉินเปิดตาขึ้นและมองไปยังหมอกสีขาวบนทะเลพร้อมกับกล่าวว่า ความรู้สึกนั้นยังคงอ่อนอยู่มากแต่ว่าข้าแน่ใจว่าพวกเราไปข้างหน้าไม่ผิดแน่ เพราะว่านางฝึกฝนคัมภีร์เซียนซุนอู่ก็เลยทำให้นางรับรู้ถึงไอของซุนอู่ได้อย่างจางๆและเพราะอาศัยกำลังนี้ของนางจึงทำให้พวกจางลั่วเฉินไม่ได้หลงทางไปและค่อยๆเข้าไปใกล้กับที่สืบทอดวิชาซุนอู่เข้าไปเรื่อยๆหัวหน้าท่านดูเร็วทำไมน้ำทะเลถึงได้เปลี่ยนเป็นสีแดงได้ล่ะ อ่าวซินเยี่ยนกล่าวขึ้น ไม่เพียงแค่น้ำทะเลเท่านั้นแม้แต่หมอกที่อยู่บนทะเลเองก็กลายเป็นสีแดงไปด้วย เห็นอย่างนี้พวกเราน่าจะเข้าไปใกล้กับร่องน้ำลึกทะเลน้ำพุโลหิตแล้วแหละใบหน้าของจางลั่วเฉินปรากฏรอยยิ้มออกมาเขาเดินเข้าไปมองที่น้ำแล้วกล่าวว่า ได้ยินว่าร่องน้ำลึกทะเลน้ำพุโลหิตลึกถึงหมื่นจางและยังเป็นส่วนที่ลึกที่สุดของทะเลซีส่วนนี้ด้วย น้ำพุแห่งหนึ่งของร่องน้ำลึกมีเลือดสดไหลออกมาไม่หยุด ทำให้น้ำทะเลในรัศมีหนึ่งร้อยลี้กลายเป็นสีแดงเลือดเพราะฉะนั้นร่องน้ำลึกทะเลน้ำพุโลหิตก็เลยได้ชื่อนี้มาอ่าวซิงเยี่ยนกล่าวอย่างประหลาดใจว่าน้ำพุที่มีน้ำเหมือนกับเลือดเหรอ จางลั่วเฉินกล่าวไม่ผิด เสียเรือยังคงล่องไปด้านหน้าน้ำทะเลก็แดงขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายราวกับเลือดแผ่กลิ่นคาวออกมาอย่างเข้มข้นบนน้ำมีกระดูกสีขาวลอยอยู่มากมายมีทั้งกระดูกมนุษย์และกระดูกของสัตว์ขนาดใหญ่ นกประหลาดสีดำฝูงหนึ่งหยุดอยู่บนกระดูกของพวกมัน อ้าปากที่เต็มไปด้วยฟันที่แหลมคมจากนั้นก็กลืนกินเนื้อเน่าที่อยู่บนกระดูกเข้าไปพร้อมกับส่งเสียงดังเสียดแทงหูราวกับเสียงผีกำลังร่ำไห้ออกมา ทะเลแถบนี้เต็มไปด้วยไอแห่งความตายบนอากาศ ตอนนี้มันราวกับเป็นทะเลเดือดที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เลย เศษเรือพุ่งเข้าไปข้างหน้าและเกิดคลื่นน้ำขึ้นมา จางลั่วเฉินอยู่ด้านหน้าของเศษเรือในมือถือกระบี่เอาไว้เล่มหนึ่งแล้วมองไปยังทิวทัศน์ที่เต็มไปด้วยความตายเบื้องหน้าพร้อมกับกล่าวว่า เงียบเกินไปแล้ว นักรบมากมายขนาดนั้นเข้ามาในทะเลแถบนี้ทำไมถึงได้ไม่มีใครเลยล่ะ ฮวงเยียนเฉินจ้องไปยังกระดูกเหล่านั้นแล้วกล่าวว่า พวกเขาตายกันหมดแล้วเหรอ คำพูดของฮวงเยียนเฉินทำให้บรรยากาศยิ่งกดดันมากขึ้นทุกคนต่างก็นิ่งเงียบและไม่กล่าวอะไรออกมาอีก ไม่นานพวกเขาก็พบกับเรือรบครึ่งเซียนลำหนึ่งบนทะเลเพียงแต่ว่าเรือรบครึ่งเซียนลำนั้นกลับมีสภาพยับเยินและพลิกคว่ำอยู่ในทะเล ราวกับจะจมลงไปได้ทุกเมื่อ บนเรือมีรอยกรงเล็บยาวสิบกว่าเมตรทำให้เรือมีรูขนาดใหญ่และทำให้น้ำเข้าไปในเรือ จางลั่วเฉินยืนอยู่ด้านล่างกรงเล็บอันนั้นและตรวจสอบดูอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่าเป็นไอพลังแห่งความตายที่รุนแรงมากขนาดเรือรบครึ่งเซียนเองก็ยังต้านเอาไว้ไม่ได้ ไม่รู้ว่าเป็นกรงเล็บของอะไรถึงได้มีพลังทำลายล้างมากขนาดนี้ สวบ จางลั่วเฉินใช้ปลายเท้าแตะไปแล้วกระโดดขึ้นมาบนยอดของเรือรบครึ่งเซียน เขายืนอยู่บนเสาแล้วมองไปที่เรือนั้นมีแต่ศพเต็มไปหมดนักรบที่ขึ้นมาบนเรือตายหมดไม่เหลือแม้แต่คนเดียวฮวงเยียนเฉินอ่าวซินเยียนและทุตลาเฉียงเย่ตามมาด้านหลังของจางลั่วเฉินพวกนางขึ้นมาบนเรือแล้วมองเห็นภาพนี้เข้าก็ต่างสูดลมหายใจเข้าลึกๆหัวใจเต้นเร็วขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ ทะเลทั้งหมดของร่องน้ำลึกน้ำพุโลหิตเป็นสถานที่ที่อันตรายมากจริงๆ แม้แต่เรือรบครึ่งเซียนเข้ามาก็ยังยากจะหนีไปได้ ทูตดาราเฉียงเยี่ยกล่าว จางลั่วเฉินกล่าว เลือดบนร่างของพวกเขายังไม่แห้งเลย น่าจะเพิ่งตายได้ไม่นาน พวกเรารีบไปจากที่นี่ก่อนดีกว่า หลีกเลี่ยงสัตว์ที่น่ากลัวตัวนั้นย้อนกลับมา หากว่าไปเจอกับพวกมันเข้าจะยุ่งยากแล้ว นักรบทั้งลำตายหมดจนทำให้ไม่กล้าอยู่ที่นี่ต่อไป พอจากไปแล้ว พวกเขาก็ไปด้านหน้าต่อไปผ่านไปสามชั่วยามในที่สุดก็ไปเจอกับนักรบคนอื่น นักรบเหล่านี้ระหว่างที่มายังร่องน้ำลึกน้ำพุโลหิต ได้เจอเข้ากับโจมตีของศัตรูที่แข็งแกร่ง แต่โชคดีที่พวกเขาหนีออกมาได้ทัน ถึงได้ยังมีชีวิตรอดอยู่ได้ ทั้งหมดมารวมตัวกันมากขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายก็รวมกันได้มากถึงหกร้อยกว่าคน จางเฉินกล่าว มีคนทั้งหมดนับพันที่ออกเดินทางมาจากเกาะเทพเต่า หรือว่าจะมีจำนวนแค่นี้ที่รอดมาได้นะ นักรบขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่หนึ่งของขั้นมังกรมัจฉาคนหนึ่งถอนหายใจออกมาแล้วกล่าวว่า เรือรบครึ่งเซียนของพวกเราไปเจอเข้ากับราชามังกรน้ำกระดูกนิลที่นำฝูงงูเข้าโจมตีนะ ถึงแม้ว่านักรบบนเรือลำนั้นจะหนีออกไปได้สำเร็จกว่าครึ่ง แต่ว่าเรือรบครึ่งเซียนลำนั้นก็ถูกราชามังกรน้ำกระดูกนิลแย่งออกไปได้ นักรบอีกคนกล่าว พวกเรายิ่งอนาถกว่า ไปเจอเข้ากับสัตว์ประหลาดที่มีร่างเป็นเปลวเพลิงลุกท่วมทั้งตัว และโจมตีจนเรือรบครึ่งเซียนจมลงไป นักรบจำนวนมากถูกมันฆ่าตาย หากว่าข้าไม่ได้หนีเร็วแล้วก็คิดว่าก็คงจะต้องตายบนนั้นเหมือนกัน ทุกคนล้วนแต่บอกเรื่องที่ตัวเองเจอมา จางเฉินฟังแล้วก็เข้าใจเรื่องราวขึ้น เรือรบครึ่งเซียนสี่ลำออกมาจากเกาะเทพเต่า ในนั้นสามลำล้วนแต่จมหรือไม่ก็เสียหายไป ส่วนอีกลำถูกราชามังกรน้ำกระดูกนิลแย่งเอาไปได้ เงาของวิชาซุนอู่ก็ยังหาไม่เจอ นักรบก็ตายไปแล้วมากกว่าครึ่ง แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ไม่ค่อยสบายหรือไงไม่รู้ เสียงขึ้นจมูกนิดหน่อย มันอั้นๆเลยสามารถพูดได้ไม่ชัดมากเท่าไหร่นะ ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ